มุ่งหน้าเข้าสู่กทมพี่น้องครับผม ตำนานคนอีสานพระรามสามนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดินทางแล้วพี่น้องครับผมหลังจากเมื่อคืนนี้เขา ลุยฝนลุยฟ้า เสร็จกันใกล้คันคกพอดี ใกล้ขันพอดี ตีสี่แล้ว
พันโป๊กอะไรพันพันปลายเลยเดียว
ขันไปเลยแล้ว ขี่รถเมียบ้านพาบิณฑบาตทนๆอยู่
ไม่น่า เดี๋ยวว่าไปถึงขั้นนั้นไม่ได้นอน
เรามาดูว่าคันนี้มีใครบ้างครับผม
เอาไปถึงขั้นนั้นเราไม่ได้นอนหลับกันดีเลย
เอาละคนแรกครับผม
เออขั้นนี้จะนอนหลับ
สั่งพรนะครับผมช่างพรพราเพลินนะครับผมเป็นโชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับผม
บ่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 แย่แย่ผ้าเพื่อนต่อ
เฮ็ดหยัง
มันคือข้างบ้านเหรอบ่เอา
โอ้ย เศร้าจะไปแกงกันตอนนี้ ตอนนี้ออกมา <coughs> ออกจากโคราชมาแล้วพี่น้องประมาณสัก สามสิบโลได้ยี่หรอกออกจากโคราชมาแล้วตั้งนี้ครับผมบอลมีร้านสาวนะครับผมมีร้านธิดานะครับ
สวัสดีค่ะ
ในคันเดียวกันนะครับผม
เป็นตุ๊กตาหน้ารถ
มาดูว่า คันนี้มีผู้ใดแน่นะผมที่แน่ๆมีช่างพรมีร้านสาวผมแล้วมีผมเป็นสามหรอ สี่น้องวินเนอร์นะครับวินเนอร์คนโก้นะครับผม
ครับ
รูปหล่อนะครับผม น้องแคมบอกว่าเสื้อใส่โอโมครับมาสัตว์
โอ้ย ขาวโพด
แคมบอก
เดินทางครับพี่น้อง
อ่าในคนที่สี่นะผมวินเนอร์ครับ
สว่างจ้า
ที่ห้าครับผม
สวัสดีครับผมเป็นรังสิมันครับ
เต้ยลังมันนะครับผมเต้าแก้มของเรานะครับ อ่าคนที่หกน้องแคมขับเตยครับผม <laughs> มากันแค่นี้นะพี่น้องรถผู้ซ้ายแล้วมีอีกคันหนึ่งนะครับผมมีอีกคันหนึ่งเป็น มีน้องน้ำตาลมีน้องโกกิผู้ใด
พี่แบงค์
แคทมี่อ่า
แม่คิง
แม่คิง
แน็ก
แนท
เน็ก
พี่ดีพี่แบงค์
ทีม แม่อาม
ทีมแม่อาร์มประมาณนี้ครับเป็นวิชาตั้งหนาเพิ่นก็จะไปเที่ยวไปยังนั้น แต่ว่าทีมคันนี้ก็ สิไปเที่ยวต่อได้พี่น้อง คันนี้คันหนึ่งก็สิกลับบ้านนะครับ ผมก็สิกลับบ้าน หาลูกนะครับผม หาเจอกันที่พระรามสามตำนานคนอีสานครับ ถอดง่ายวะเนาะพี่น้องเอ้ย รถติดคักติดเนี่ยครับ ตอนนี้เวลาเกือบสองทุ่มแล้วผมตอนนี้ กำลังเยอะ เขาวังหน่อย
ล้างเขา
<laughs> เอามีเวลาอยู่สี่ชั่วโมงครับ สามชั่วโมงไปแต่งตัวความชั่วโมงหนึ่ง สามชั่วโมงน่าจะถึงเหลือประมาณร้อยกิโลนะครับ ตอนนี้อยู่วังน้อยพี่น้อง รถติดครับ ยาวเหยียดเลย วันหยุดน้ำแน่หรอก ครับพี่น้อง
วันอาทิตย์เนาะโอ้
ถึงวันอาทิตย์ถึงวันแรงงาน มันหยุดมีคนไปเที่ยวนะ ชู่ชู่
เขากลับได้ไหม
ขึ้นกับแกงพอยังแล้วล่ะ <laughs> หลับมาตื่นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมา มืดตื่นๆเลย
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพหลโยธินอีกสามกิโลเมตร
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับผม
เขาบ่ได้หรอก เออมันก็ปิดทางพร้อม
ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ วินเนอร์น้องแคมป์ ครับ หมดแล้วของเตยของเตยยังของเตย นะครับถึงแล้วนะครับผมหุ่นของแต่งตัวพี่น้อง ห้องแต่งตัวอยู่ตรงนั้นครับตรงที่เปิดประตูไว้นะครับ รถจอดอยู่แคบอยู่ดอกพี่น้อง แคบเล็กน้อยอยู่ ผมมานี่รอบที่สองครับผมปีที่แล้วก็ได้มานะครับผมปีที่แล้วก็เมื่อเต็มวงปีนี้มาแต่นักร้องนะครับพี่น้อง มาถึงแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ขอเวลาพัก
เอาเขากินคอหมูย่างนี่เขาเจ้ามาให้ผมกับย่างไก่ยังไง
เดี๋ยวได้ไปกินข้าว
ฮะ
กินยัง
นั่นเลยเขาเจ้ากินคอหมูย่าง
บอสจะไปกินเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวพี่น้องมาเนี่ยกับข้าวย่งในเห็นบอส
เปล่าเด้อเขาเจ้าแต่งหน้าเด้อ
บอสหัวกระมาพอดีนะครับเดี๋ยว ต้องแต่ว่าอยากรอให้ไอ้รวยรวยเขาเดี๋ยว เฮ็ดผมเขาหนึ่งกลับไปเขาจะตัดผมก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวพี่น้องมาดีครับเข้าไปกินข้าวแล้วจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ ออกมาจากงานแล้วนะครับพี่น้อง ออกมาได้ไกลเติบไปละ มาเจอฝนมันนี้พี่น้องจอดรถอยู่ ของน้ำของท่านะครับออกไปหาแล้วกินมาเลย ออกมาพอฝนพอดีนะครับ อืม กับรถอ่าคันของนุซี่ขับมาพี่น้องมีนุซี่มีแม่ปอมีแคทมี่ มีแม่คิง นี่ครับน้องทีม
อ่า
นี่ครับ ท่านกลับบ้านท้องแล้วพี่น้อง ที่เหลือก็คือไปเที่ยวเบิดนะครับ นี่แม่คิงนอนนี่นี่พี่น้อง
เมื่อยแรงค่ะ
ไม่งอมแต่เมื่อคืนนี่
แม่น
ไปทุกคนงอมหมดเลยพี่น้องผมกลับบ้านพ่อไปหาลูกนะครับ มาแล้วไม่พอมาแล้ว ไม่พอมาแล้วนะครับ หนาวบ่ เมื่อเท่านั้น ไม่พอ แค่นี้ครับว้ายเปียก
ไอ้มานั่งนี่ เอา
<laughs> ไปขึ้นไปนะพี่เด้ง เอือ
ไอ้นิ้งปวดขาเพราะมานั่งก็ปวด
นี่ แจ้งคาตาพี่น้องเอ้ยเดินทางหอดบ้านเอ้ยหอด หอดมองจอดรถหมู่บ้านนี่ครับ โอ้รถทีมงานจอดอยู่คนละ มาของน้ำ ลงรถแล้ว มาขนาดละพี่น้อง <coughs> มีนุชซี่แคทมี่แม่ปอ แม่คิง นะครับ แล้วก็ นี่ ทางแต่งหน้าอีกสองคนนะครับหอดหมู่มอง รับขึ้นรถหมู่บ้านพี่น้อง โอ้แจ้งคาตาพี่น้องเลย นะขึ้นรถแล้วครับพี่น้องบัดนี้ กลับบ้าน หาลูกชาย รถคันนี้แหละพี่น้องโอ้ย เมื่อยแอแหละ ปตทพุทธิสงฆ์นะครับผมพี่น้องตรงนี้ คนโอ้บรรยากาศก็ได้ขึ้น ผมหลับมาสุดทางเลยผมก็ได้เมื่อย มันเมื่อยแต่หมื่นเขาได้แจ้งเลยพี่น้อง ช่วงเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับผมซ้ำเมื่อวานเลยว่ะซ้ำหอดบ้านเมื่อวานเลย ลูกชายก็ถ่ายบ้านไปแล้วนะครับ ให้ป้าให้นั่น ก็ยาย เรียนอยู่น้ำมันอยู่บ้านก็ไปหาลูกแล้วไม่ได้ไปเที่ยวน้ำเพิ่นนะพี่น้อง ไม่ได้ไปเที่ยวน้ำเพิ่นนะครับ ไปกลับไปหาลูกชายนะครับ นอนแต่ตื่นนะครับมื้ออื่นเขาจะพาไปเที่ยวจากมื้อ นะครับ ไปพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ฮอดบ้านฮอดซองแล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านคิดฮอดลูกชายแล้วนะครับเลยบ่ได้ไปเที่ยวน้ำเพิ่นซ้ำบัดนี้ พาไปเที่ยวทะเลเสมุทรจันทร์บ่ครับโอ้โหกันก็สิมีถ้าอันไปเที่ยวก็สิมีน้องเตยน้องแคมน้องวินเนอร์ นะครับผมบอด บอดบิ๊กบอดแพรว เอ่อแม่อาม แล้วก็หมอลำหมีกับช่างพรนะครับผม ขับรถให้เพิ่นน้องเอ แล้วก็ทีมอันบ้าผู้ไทยนะครับผม ที่กลับมานี่ก็มีผมแม่คิงแม่ปอนุซี่แคทมี่ แล้วก็น้องทีมนะครับผม คู่น้องทีมเพิ่นนั่นแหละครับ ช่างแต่งหน้าที่ไปน้ำกันจ้าเพิ่นก็ได้แม่ปอนี่มีงานก็น้องพวกน้องทีมก็จะมา ลงท่าเต้นนะครับผมพี่น้องเจอกันนาริตะไลฟ์รอบที่สี่สิบแปดวันเสาร์ ที่ถึงนี่พี่น้องวันที่เจ็ดนะครับผมวันที่เก้าเจอกันที่นวนครนะครับ เจ็ดเก้าเลยนะครับแล้วก็สิบสี่ สิบห้า สิบสี่นี่ไลฟ์ที่สี่สิบเก้า สิบห้าอยู่เมืองเลยพี่น้องไปพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านครับผมเจอกันที่ บ้านแล้วกันครับผมไปหาลูกชายก่อนนะครับ คิดถึงนะครับ ถึงบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ยายกับป่ากำลังไป มาหอดพวกมึงยายกับป่ากำลังไป ดูดมือจวบจวบอยู่กัน ขนาดกินมั่มเลยนี่ เอวยาวเว้ยเอวยาว
อาบน้ำแล้ว
หนูอาบน้ำแล้ว โอเค ละเมอพี่น้องละเมอ พ่อหนูอาบน้ำแล้วคุณมา นอนต่อแปดโมงครึ่งแล้ว นอนบ้านแปดโมงครึ่งพี่น้อง นอนต่อเลยลูกนอนต่อเลย พ่อหนูอาบน้ำแล้วเพิ่นว่า ขี้ข้านอาบน้ำที่เนาะ น้องมิวเอ้ยน้องมิว มีคนถามหาหนูเต็มเลย เอฟ ซี ถามหาหนูเต็มเลยเมื่อคืนที่กทม เขาคิดว่าหนูไปด้วยเพราะ ว่าอยากให้ไปน้ำไปน้องมัน หลบภัยยังหลายอยู่ ตะเลตะลังบด อยู่บ้านนี่แหละ ยาย ให้คุณยายมานอนเป็นเพื่อน ถ้ามันผมเอิ้นยายแต่ว่ามิวสิกเอิ้นยา ยาวนะเป็นโม กำลังไปเมื่อกี้พี่น้อง <laughs> คิดถึงจังเลยไปตั้งหนึ่งคืนพอหายไปตั้งหนึ่งคืน ส่งท้ายคลิปนี้สำเร็จพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผมเมื่อคืนนี้อบอุ่นนะครับผม สำหรับพระรามสามตำนานคนอีสานนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวนอนก่อนตื่น